ผมจะทำให้สวนหลังบ้านทุกคนเนี่ยมีประโยชน์ ในป่าผืนนี้เราเก็บรักษาไว้
ไม่เป็นไรนะ
หาหมอเร็ว หาหมอ
มีเคสสงสัย fast track stroke มานะครับ
ครับ เดี๋ยวส่งเอ็กซเรย์ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ